โอ้ยกูไม่น่าอยากรู้เลยว่าช่วงหัวค่ำมึงทำอะไร
ไม่ทันแล้วมึง
กูถอนตัว
ไปด้วยกันนี่แหละ มาอยู่กับกูมึงก็ต้องฟิตหน่อยเว้ย
โอ๊ย
นั่งไป
ทำไมมึงต้องบังคับกูด้วยเนี่ย
แล้วมาฟิตเนสใครมึงใส่รองเท้าแตะวะ
ก็กูไม่รู้อะมาด้วยกันทำไมไม่บอกกันล่ะ
กูเตรียมมาให้แล้ว
รอบคอบเลยนะมึงอะ กูเลยยังชอบเลย โอ๊ย
แค่มาเล่นฟิตเนสเองทำหน้าเหมือนจะตายนะมึงอะ
เมตตากูด้วยนะ
รีบใส่ไปเลย เร็วๆ
อืม อืม
ไม่อยากคิดไปเกินเพื่อนกัน
สบาย
ไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์ที่ฉันมีเธออยู่ข้างข้างกันมันแปลเปลี่ยนไป
เชี่ย
แต่ยิ่งเจอก็ยิ่งไว้วัน ยิ่งใกล้เธอก็ยิ่งสับสนเธอจะรู้ว่าฉันคิดไกล
ไปพี่
เธอจะรับได้ไหม
นิ่งไว้นิ่ง
เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้กันในบางเวลาเธอมาสบสายตาจับมือตอนเพลอ
หนึ่ง
ใกล้จนใช่จนใจมันเบลอเพราะเธอ
สอง
ก็เพื่อนข้างๆทำให้ใจฉันสั่นเพื่อนข้างๆทำให้ใจไหวหวั่นก็เพื่อนสนิทไงเลยเผลอสนิทไปเผลอ
มึงปล่อยกูไปนะ
รอบเดียว
คิดไปไกล
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
มึงจะไปไหนแวนมา
อ่ะ
ก่อนน่ารัก
รับผิดชอบหัวใจฉันเลย